เอาจานนั้นเหรอ
ครับสวัสดีครับพี่น้อง มาเด้อกินข้าวนำกันครับ วันนี้ นี่ครับแกงหวายครับผมกับส้มตำเด้อ มาครับมากินข้าวนำกันครับ วันนี้ข้าวเจ้า ตัวนี้ยังไม่ได้แช่
กินข้าวเจ้าน่ะดีแล้ว
โอ้เสียงแบกกราว ทุ่งนาจริงๆ
อืม แล้วก็อย่าใส่พริกให้มันมากนะ
อืม
ท้องไส้มันจะพังเอา โอ้
หัวก็ปูดเนาะ เป็นม่อนเล้าไก่ได้มาเมื่อวานนี้ บรรยากาศชายทุ่งครับพี่น้อง อยู่ข้างข้อไก่ฝั่งโน้นก็ได้
ตอนวาย
เจ้าของสวนหวาย ต้องทำตอนใหญ่ๆ ถ้าซื้อเขาตลาดตอนน้อยๆสั้นๆนะครับ
อืม
เอานี้เอาให้จัดเต็มไปเลยเจ้าของสวนเอง ไม่ได้ขายของเด้อครับเด้อ เดี๋ยวเขาจะมาเก็บภาษีผมอีก <laughs> ต้องออกตัวก่อน เพราะว่าหลายคนแล้ว
อืมตอนใหญ่จริงๆนะนี่
หลายของแท้
อ้วนอ้วน อืมยังหมุนจื้ออยู่เลย
ตำบังหุง กินง่ายๆอยู่ง่ายๆครับ สบาย สไตล์จารย์โกยพากิน ฝากกดติดตามด้วยนะครับพี่น้องป้องปลายเพื่อนๆ
ฉันว่านะ
จะได้มีกำลังใจ ทำ ผลงานดีๆให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับเด้อ กดติดตาม
เนี่ย สงสัยผิดพลาดอะไรอีกหรือเปล่ายูทูบ
น่าจะ
โยมมานั่งกินนี่
เป็น ที่ อะไรสักอย่างนี่แหละเดี๋ยวค่อยไปดูให้
เอาเมื่อเช้านี้ก็เธอยังทำได้แล้วนี่
ไปกดอะไรหรือเปล่า
กินทุกคน
อืม
<laughs>
โอ้ เป็นสวด เออ
ยกไปให้พี่น้องดูสิน่ะ
ของอันนี้ของโยโกะ ครับ
โยโกะคนเดียว
มันคือ
แกงเส้น
ต้มเส้น ต้มเส้นนะครับพี่น้องโอ้ยเส้นดีตัวนี้
อ่า
เด็กเส้นนะ
ต้มเส้น ภาษาญี่ปุ่นว่าอะไร ต้มเส้น
ต้มเส้น ก็ราเมงไง
ราเมง
ราเมง
เอาอาจารย์โกยพูดสิราเมงเนาะ
ก็แม่ง
ราเมง
ถ้าเป็นอาหารเกี่ยวกับเส้นๆเนี่ย เรียกราเมง
ภาษาญี่ปุ่น
วันละคำ
จะไปจำผิดกับไอ้อะไรน้ำหมากอะไรนะที่ว่างวดก่อนนะจำอะไรผิดนะ
สับปะรด
สับปะรดอะไรนะ มันไม่ใช่ลูกอันนั้น <laughs> เดี๋ยวพี่น้องป้องไปเข้าใจผิดว่า
ทับทิม ลูกทับทิม
คำว่าบันได
เออ
คำว่าบันได
เออ
แปลว่า ใครดัง
บันได
บันไดคือใครดัง
บันไดภาษาญี่ปุ่น ฮะใช่ป่ะ
ภาษาญี่ปุ่นใครดัง
ไข่ดัง
อ๋อบันไดน่ะ
บันไดใครดัง ถ้าเป็นเราใครดังไฟเนี่ยใครดังคือภาษาญี่ปุ่นเรียกบันไดนะโอ้ โห
ภาษาไทยยังเอาไม่รอดเลยนะ